สวัสดีครับ พีเพ นะครับ พีเพ จะมารีวิวแชร์ประสบการณ์หลังจากที่พีใช้งานจริงกับเจ้าตัว Samsung Galaxy Tab A9 Plus ห้าG แท็บเล็ตที่สามารถใส่ซิมโทรออกได้จาก Samsung ที่สเปคให้มาจัดเต็มกับราคาที่โคตรคุ้มในปี สองพันยี่สิบห้า ซึ่งพีทำการสั่งซื้อตัวนี้มากับราคา ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ พีจะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พีทำการสั่งซื้อตัวนี้มานะครับ เป็นเครื่องศูนย์ไทย ประกันศูนย์ไทยนะครับ ตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ หรือที่ตะกร้าสินค้านะครับ ปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนนะครับ บางครั้งนะครับผมราคาอาจจะขึ้นนะครับ หรือว่าบางครั้งนะครับ ราคาอาจจะลง แนะนำว่าให้กดเช็คราคา แล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ทั้งแอปฟ้าและแอปส้มนะครับ หรือที่ตะกร้าสินค้าปลอดภัยในการสั่งซื้อแน่นอนสำหรับงบ ห้าพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ จากราคาเต็มคือ แปดพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ บอกเลยว่าตัวนี้สเปคให้มาถือว่าเพียงพอจริงครับ มาดูว่ากับประสบการณ์หลังใช้งานมาเป็นอย่างไรบ้าง ตัวดีไซน์ถือว่าในการออกแบบมีความสวยงามผม ด้านหลังถือว่าวัสดุมีความแข็งแรง งานประกอบขึ้นชื่อว่า Samsung ทำออกมาได้ดูดีจริงครับ คือปัจจุบันนี้สามารถอัปเดตเป็นตัว Android สิบห้า หรือว่า One ยู ไอ เวอร์ชัน เจ็ดจุดศูนย์ สามารถอัปเดตแล้วบอกว่าให้เรามาดีมากนี้ขอชื่นชมพร้อมด้วยความบางของตัวเครื่องให้มาถือว่าความบางดีมากครับ บางเพียง หกจุดเก้า มิลลิเมตร กับตัวนี้บอดี้ในการพกพาถือว่าง่ายจริง หนักให้มา สี่ร้อยแปดสิบ กรัมนะครับ ตัวนี้ซึ่งพีทำการใช้มากับตัวรุ่น ห้าจี ที่ไม่เกิน ห้าร้อย กรัม ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับ นี่ คือมีความสวยงามซึ่งลำโพงให้มา เป็นลำโพงตัว สี่ ตัว ลำโพงตัว Dolby Atmos พร้อมพอร์ต Type C สามารถ support ในการ fast charge สิบห้า วัตต์ พร้อมกับแบตให้มา เจ็ดพันสี่สิบ แรม ส่วนตัวถือว่าแบตให้มาอึดจริงครับ แล้วก็มีรูหูฟัง สามจุดห้า มาให้เราเพียบพร้อม ถือว่าตัวดีไซน์ของบอดี้ทำออกมาได้ลงตัวจริงครับ มีความสวยงามจริงครับ ซึ่งพีก็ไปสัมผัสมาถือว่าเพียงพอมาก กับกล้องหลังให้มา แปด ล้าน มี auto focus แล้วก็กล้องหน้าให้มาตัวนี้ ห้า ล้านเนาะ มุมมองพีถือว่าทำออกมาได้อย่างเพียงพอจริงครับ นี่บอดี้ขอบจอก็มีความบางผิวสัมผัส แล้วก็ feeling ในการจับถือว่าทำออกมาได้ลงตัวจริงครับ อันนี้พีสั่งซื้อมาด้วยเงินของพีทุกบาทเลยนะครับ ผมตัวนี้ไม่มีความเกี่ยวข้องกับ Samsung นะครับ นี่ อันนี้คือความ smooth ของหน้าจอ หน้าจอให้มากับหน้าจอขนาด สิบ นิ้ว หน้าจอให้มาคือ Full เอช ดี Plus กับหน้าจอ Refresh เก้าสิบ เฮิรตซ์ ในการกดในการ touch ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับ ตัวนี้หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาตัวนี้มีฟังก์ชันของตัว Desktop Mode ผมสามารถปรับฟังก์ชันนี้ได้อย่างง่ายจริง ซึ่งหาได้ยากมากกับแท็บเล็ตที่ราคา rate นะครับผม ห้าพัน แต่สามารถใช้ตัวฟังก์ชันที่เป็น PC Mode ให้เรามา ถือว่าจบครบครับ ซึ่ง ยู ไอ ของ Samsung ทำออกมาได้ดูดีจริง อันนี้ประสบการณ์ที่พี่ทำการใช้งานมากด touch ดีมาก แล้วตัว ยู ไอ in เนี่ยผม User Interface ทำออกมาได้ลงตัวมาก อันนี้ขอชื่นชมผม ซึ่งพีก็ทำการใช้งานมาถือว่าตัว ยู ไอ ดูดีจริงครับ แล้วก็เป็นในการตั้งค่าตัวนี้สามารถทำการตั้งค่าได้อย่างง่ายจริงผมตัวนี้ให้เรามาถือว่าเพียงพอจริงครับนี่ เชื่อมต่อ Wi-Fi สี่ และ Wi-Fi ห้า สามารถทำการเชื่อมต่อได้ แล้วก็ลำโพงสามารถปรับเป็นลำโพงแบบตัวที่เป็นคุณภาพ Equalizer ก็ปรับเปลี่ยนได้ผมให้เรามาก็ถือว่าโอเคมากนะผมตัวนี้หลังจากที่พี่ทำการใช้งานมาบอกเลยว่า work มากครับนี่มีอัตโนมัติ มีภาพยนตร์ มีเพลง มีเสียงในการปรับตัว Equalizer ลำโพงถือว่าคุณภาพให้มาถือว่าดีพอสมควรเลยนะครับผมตัวนี้พร้อมกับจอภาพสามารถปรับตัวธีมมืดธีมสว่างให้เรามาผมแล้วก็ปรับตัวหน้าจอต่างถือว่ามีความลื่นไหลผมในความ smooth ของตัวนี้นะครับบอกเลยว่าให้เรามาดีจริงครับกับตัว ยู ไอ ซึ่งในการเปิดแท็บก็เปิดแท็บให้เรามาเยอะแยะมากมาย เช่นพีทำการเปิดแท็บนี่ครับผมในการดูหนังฟังเพลงถือว่าทำออกมาได้อย่างเพียงพอผมนะครับ อันนี้พีเปิดที่ฟังก์ชันของตัวนี้นะ อันนี้คือลำโพงนะ นี่พีเปิดแท็บคือออกมาเยอะมาก ไม่รู้ว่าเสียงลำโพงเป็นอย่างไรนะครับ
When you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
บอกเลยว่าลำโพงเสียงเบสเสียงกลางให้มาถือว่ามีความคมชัดกับคุณภาพจริงครับ เฮ้ยเสียงโคตรดีเลยอ่ะ บอกเลยว่าเสียงให้มาถือว่าเพียงพอ แล้ว ยู ไอ มันมีความ smooth มากครับ ซึ่งพีซื้อมารุ่น base model นะ แรม สี่ กิก บวกเพิ่ม สี่ กิกส่วนตัวใช้งานมาก็ถือว่าเพียงพอมากนะครับ อันนี้คือความ smooth นะ เฮ้ยคือมันมีความ smooth ดีอ่ะ พีชอบอะผมตัวนี้ แล้วก็มีความลื่นไหล ปิดเปิดแอปก็ง่ายนะผม เพราะว่า ซี พี ยู ให้มาถือว่ามีความเร็วความแรงจริงครับ แล้วก็ทำการปิดเปิดตัวแอปฟังก์ชันของตัว DeX ก็ออกจากการใช้งาน DeX ก็ง่าย ซึ่งเป็นแท็บเล็ตที่ใช้งานฟังก์ชันให้เรามาครบจบจริงครับเรียกได้ว่าใช้งานมาโคตรดีกับตัวนี้นะครับผมแล้วก็สามารถใส่ซิมโทรได้รับ support ในการรับข้อความก็ support ได้ในผมนี้ครับเกี่ยวแท็บเล็ตซึ่งตัวนี้ให้มาเป็น ซี พี ยู ที่มีความเร็วความแรงจริงครับกับ ซี พี ยู ที่บอกเลยว่าให้มาดีมากกับเจ้าตัว Snapdragon ตัวนี้ ซึ่งพี่รู้สึกว่าเฮ้ยตัวนี้ให้มา ซี พี ยู บอกว่าเกินค่าตัวไปเยอะมากเลยนะครับ นี่อันนี้ก็ข้อมูลของตัวซอฟต์แวร์ผมก็เป็น Android สิบห้า กับตัวนี้ One ยู ไอ นะครับเวอร์ชันเจ็ดจุดศูนย์ ถือว่าทำออกมาได้ลงตัวมาก อันนี้ขอชื่นชมผมที่ทำให้เราได้ขนาดนี้กับ ซี พี ยู ที่ในการขับเคลื่อนคือ Qualcomm Snapdragon หกเก้าห้า เป็น ซี พี ยู กระบวนการผลิตคือ หก นาโนเมตร ซึ่งพีเล่นเกม อาร์ โอ วี มาในการปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วงนะครับ เกม Genshin Impact ปรับกลางๆต่ำๆก็ถือว่าเพียงพอผมแล้วก็เกม พับ จี พี่ปรับเป็นค่าเริ่มต้นก็ถือว่าเพียงพอตัวนี้ ถือว่าทำออกมาได้สมบูรณ์แบบจริงครับ มีตัวใช้งานตัวแอปต่างๆ ถือว่าเพียงพอ Free Fire ปรับสูงสุดบอกเลยว่าสบายหายห่วง ซึ่งพีก็ใช้งานมาถือว่าฟังก์ชันทุกอย่างถือว่าครบจบแน่นอนแล้วก็ ยู ไอ ถือว่าใช้งานง่ายมาก ถ้ามีของนะรีบไปกดในการสั่งซื้อเลยรับรองถือว่าตัวนี้ให้เรามาถือว่ามีความคุ้มค่าคุ้มราคามากเลยครับผมตัวนี้มาดูว่าตัวกล้องเป็นอย่างไร ซึ่งพีก็สัมผัสในการถ่ายรูปมาก็จะมีการถ่ายภาพบุคคลนะผมให้เราแล้วก็รูปถ่ายมีวิดีโอมีอื่นๆผมให้เราเยอะแยะมากมาย และฟังก์ชันในการแบ่งหน้าจอให้เราถือว่าแบ่งง่ายมาก ยู ไอ ให้มาเพียงสิบเต็มสิบเลยกับ ยู ไอ บอกเลยว่าใช้งานง่ายจริง เช่นพีทำการลากตัวหน้าจอออกมาดูครับแล้วก็สามารถทำการแบ่งหน้าจอได้ถึง สาม หน้าจอให้เรามาเป็นมือถือเป็นแท็บเล็ตที่ให้มาถือว่าจัดเต็มจริงเช่นพี่ทำการกดถ่ายนะครับผมพี่อยากดูรูปภาพที่พี่ถ่ายมา ก็จะขึ้นล่าสุด คืออันนี้ให้มาบอกเลยว่าสุดจริงครับแบบที่ใช้งานดีมากตรงๆเลย คือบอกเลยว่า work มากหลังจากที่พี่ทำการสัมผัสกับตัวนี้มา คือพี่ให้เป็น the best เลย ฟังก์ชันแบ่งหน้าจอ ฟังก์ชันทุกอย่างลำโพงหน้าจอถือว่ามีความสวยงามและ ซี พี ยู ถือว่ามีความเร็วความแรงครับ ฟังก์ชันถือว่าให้เรามาครบจบแน่นอนตัวนี้เนาะ ซึ่งบอกเลยว่าพีจะขอแนบลิงก์นะครับผมกับประสบการณ์ที่พีทำการสั่งซื้อมาตามลิงก์พีแนบให้ใต้คลิปนี้ทั้งแอปฟ้าแอปส้ม หรือที่ตะกร้าสินค้านะผมบอกเลยว่า work มาก ฟังก์ชันให้เราครบกล้องก็ถือว่ามีความสวยงาม ซึ่งพีก็ไปสัมผัสมาทั้งกล้องหน้ากล้องหลังถือว่าคุณภาพให้เรามาดีพอสมควรนี่ครับ ซึ่งพีชอบฟังก์ชันของตัว Desktop Mode มาก คือใช้งานออกมาลงตัวมากครับผมนี่ครับ ใช้งานง่ายมาก คือมันกด touch อะไรก็ดูแบบง่ายดีครับผมนี่ครับ คือมันมี feeling ของตัวเหมือนคอมพิวเตอร์หนึ่งเครื่องอะคือบอกเลยว่าสุดมากครับผม เช่นพีทำการกดเข้าเกมหรือว่ากดต่างๆนี่ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากกับตัวฟังก์ชันของตัวนี้ให้เราถือว่าโอเคมากนะผมนี่ใช้งานก็ง่ายนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดูดีจริงครับ แล้วก็เปิดแอปต่างๆ ก็ถือว่าเปิดได้อย่างง่ายได้จริงครับนี่ครับผมพีซ้อนแอปหลายแอปมากครับผมตัวนี้นะครับบอกเลยว่าซ้อนแอปได้เยอะจริงผม เช่นพีทำการเปิดแอปต่างๆเนี่ยครับผมนี่พีก็เปิด คือสามารถใช้งานง่ายนะครับผมตัวนี้บอกเลยว่า work มากนะครับพีก็เปิดทำการทดสอบอินเทอร์เน็ตผมตัวนี้จับสัญญาณ Wi-Fi แล้วก็จับสัญญาณเครือข่ายบอกเลยว่าจับสัญญาณได้ลงตัวมากอันนี้ขอชื่นชมนะครับ นี่พี่ก็ทำการใช้งานให้ดูครับผมนี่บอกเลยว่า work มาก นี่โอเคมากผมคือมีความ smooth ในการกดในการ touch แล้วก็ touch ออกมาได้ดูดีมากอะเนี่ยผมพี่ก็เปิดแอปค้างไว้ให้ผมเรื่อยๆเลย เฮ้ยเอาตรงคือดูดีอะใช้งานง่ายนะครับผมตัวนี้นี่พี่ผมจะขอแนบผมตัว Note หกสิบ เอ็กซ์ มุมพี่ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีมากแถมการกดการ touch ก็ถือว่าดูดีครับผม แล้วก็ตัวซ้ายคือเจ้าตัวเมยซูเอ็มบูนะครับผม สองหนึ่งกับเฮอร์เรทราคา หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมตัวนี้นะครับนี่ ซึ่งเอาตรงนะตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดีพอสมควรเช่นกัน ถือว่าเป็นมือถือที่ใช้งานได้ง่ายผมใครหามือถือที่ราคา rate ไม่เกินแบบ ประมาณ พันหกร้อย นะครับผมตัวนี้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดูดี ซึ่งพี่ชอบมากกับตัวหน้าจอที่ให้มาหน้าจอประมาณ หกจุดเจ็ด หกจุดแปด ก็ถือว่าใหญ่แล้วก็ refresh เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ touch กดก็ถือว่าง่ายจริงครับ แล้วก็สามารถแบ่งหน้าจอสามารถใช้ทั้งแนวตั้งแนวนอนกับ ซี พี ยู Unisoc ที หกศูนย์หก Octa Core ซึ่งพี่ก็สัมผัสมาใช้งานก็ง่ายจริงครับ แล้วก็ลำโพง สอง ตัว ดีไซน์ก็ถือว่ามีความสวยงาม กล้องหลังให้มาในการถ่ายผมสูงสุดคือ สิบสาม ล้าน ส่วนตัวใช้งานมาก็ถือว่าครบจบจริงทั้ง สิบสอง ตัวนี้ ก็คือใครชอบนะ ตัว Realme Note หกสิบ เอ็กซ์ นะคุ้มมากกับงบ rate ไม่เกิน สองพัน ตัวนี้ ซึ่งโปรโมชั่นล่าสุดตัวนี้ มุมมองพี่นะ body ผ่านการรับจากการป้องกันในการตกแทกก็ถือว่าโอเคมาก Oppo ก็ดี ซึ่งทั้ง สอง ตัวนี้ถือว่าครบจบครับ ใครชอบแบรนด์ Honor งบ rate ราคา สามพัน ก็ Honor เอ็กซ์ หกสี่ ผมซึ่งพี่จะขอแนบลิงก์ในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อทั้ง สิบสอง ตัวนี้มาทั้งแอปฟ้านะครับ ใต้คลิปนี้หรือว่าแอปส้มใต้คลิปนี้หรือว่าที่ตะกร้าสินค้ากับโปรโมชั่นล่าสุดสำหรับนี้ขอบคุณครับ